สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการหญิงอ่านจองผันและฟ้าค่ะ
ชัย 果然是爱心很爸爸的亲妹妹。
วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการ
那也好，阿康他刚从英国读完工商管理回来，他一定可以应付得来。
พับรูปหัวใจค่ะ คือแบบกระดาษเนี่ยมันพับเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ได้นะ
为什么大家都不可以对我的感受，为这个家族做任何的事情？
อุปกรณ์เสริมก็คือ กรรไกรค่ะ ก็มาพับกันเลยนะ
叔叔在的时候，我也一直在帮你。
ค่ะ อันดับแรกนะก็พับกระดาษให้เป็นอย่างนี้
你先看自己，问男问女，
ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะแต่มันยังมีอันนี้อยู่ใช่ไหม
怎么可以让你来管理这个家族的生意？你要让我们的面子
ให้ตัดออกนะคะขอไปตัด
放在哪里？
เอ้ย ตัดให้ดูเลยก็ได้ ก็ ขอไปตัดมันออกดีกว่า
不会让大家失望，
คณะก็จะออกมาเป็นแบบน
不会让爸爸失望。
ี้ สามเหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้นะ
希望大家支持我。Authorities says that this restaurant has been a hub of illegal activity.
โอเค นะคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง ค่ะ
The owner has been accused for selling and cocaine endangered animals. And the most shocking of all, that there are young girls from Thailand who have been sold as a prostitute.
I can't say much right now, but our sources say that a number of Thai police are involved in this. A Thai man with a red scarf pops up often in these reports.
ค่ะนะก็พอพับเสร็จนะ ก็จะเป็นรูปกากบาท แบบนี้
At least we still have the girl as bait.
รูปกากบาทแบบนี้นะ อันดับต่อไป
Jen, you've been with me 10 years now.
ก็ ทำอย่าง น
Do you still not understand me?
ี้
What we are about to do is of immense proportions.
ทำอย่างนี้นะ
But you can't even take care of a little operation like the restaurant.
เนี่ย จะทำให้ ดู มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็
How does it make me look?
หนีบมันเข้า มาอย่างนี้
You let those bulldozer get on my nerves.
แล้วก็พับให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม
Kevin,
นะ
you still have the guts to face me.
เห็นไหม อันนั้นอันจริงต้องมีปากกาด้วย เพื่อเอามาเขียนตก ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาพับอย่างนี้
You always seem to know what I want.
พับอย่างนี้นะ
How can I ever please you?
ไม่ค่อยสบาย นะ
All right, I'll
To turn cafe and let me a little
นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งทั้งสองด้านเลย
slightly business. Must. It's no big deal. Then I handle it.
ค่ะ นะคะ พอเสร็จแล้วนะ เราก็
But what if I wasn't having much fun?
พับ ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งนะ
More I
ด้านเดียวก่อน นะ พอพับนี้เสร็จนะ แล้วก็พับตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมเข้ามานะ ก็จะเป็น
ผมคุณนะฝน
รูปร่างลักษณะ เพื่อไม่ให้มันเด้งนะคะ แล้วก็จะเอาอันนี้
เราไปตามหาผู้ใหญ่กันไหม
มา สอด เข้าไปในรูนี้
โต
สอดเข้าไปในนี้นะ แล้วก็ทำทั้งสองข้างเหมือนกัน ขอไปสอดให้มันโอเคก่อนนะ
อันนี้ถ้าออกทุกวันนะถ้ามึงหยุดวันไหนวันหนึ่งนะร่างกายมึงเปรี้ยแบบ
ค่ะนะพอเสร็จแล้วเรามันก็จะเหลือตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็พับออกมางอๆแบบเฉียงๆ
ปวดไปหมดเลยอ่ะ แปลกนะเว้ย
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับ
มึงลองทำดูเลยฝน
สิ่งที่พวกโยมเห็นไปแล้ว
แต่แม่พูดจริงๆอ่ะ
มันเป็นเปลวเพลิง
แทม
ต่อให้ไม่หนีไปไหน
เสร็จแล้วนะคะรูปหัวใจของเราต่อไป
เท้าของพวกโยมก็ต้อง
ก็
คอยดูนะ
ร้อนอยู่ดี
เขียน
มึงเล่นแล้วมึงลองหยุดสักวันหนึ่งแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่ทำให้หลวงพ่อเดือดร้อน ผม
หน้าท้องมึงจะปวดไปหมดเลยแหละ
ต้องขอลาก่อนครับ
ก็ วาดรูปนี้นะ ก็วาดไปจินตนาการไป หน้าหลังก็วาดได้ อุ้ย หน้าหลังก็จะเป็นแบบตามจริงเราต้องเอาหน้าหลัง ตัวนี้ก็ L O V E แล้วก็ วาดไป นะคะขอจบรายการหนิงแอนจอมขวัญและฟ้าเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย